สวัสดีวันแม่ค่ะพี่น้องมื้อนี้หมูแอมกับแม่แต่งตัวเหมือนกันไหมคะใกล้วันแม่แล้วตามใจคุณแม่หน่อยค่ะวันนี้พาพ่อและแม่มาทานข้าวนะคะแล้วก็หมูเทศด้วยลูกเขยดีเด่นจ้าไปดูกันค่ะว่าวันนี้หมูแอมพาครอบครัวไปไหนบ้างไปกันเลยจ้า
แม่
อะไรคะไม่เลือกก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะบนกับล่างอะไรก็ได้
ข้างล่างไปทำบุญ
เย้
วันนี้คุณแม่เลือกได้ไปทำบุญค่ะจะไปทำบุญเราก็จะมาเติมความหวานก่อนค่ะทุกคนเป็นไงบอกแล้วว่าลูกเขยดีเด่นไม่ได้ดูแลแค่หมูแอมนะคะดูแลครอบครัวหมูแอมด้วยตลาดพ่อบอกว่ากาแฟถึงใจมากยิ้มเลยส่วนเราก็เติมของหวานค่ะคุณแม่และคุณลูกเติมความหวานแล้วเราก็จะพาคุณแม่ไปทำบุญค่ะทุกคนทำบุญเสร็จแล้วหมูเทศก็ทำหน้าที่ค่ะหมูเทศเราเป็นคนถ่ายรูปงามอีหลีค่ะพี่น้องคุณแม่ปลื้มมากๆจ้า
ก่อนที่เราจะ พ่อคิดว่าแม่สวยไหม
โอเคอยู่
โอเคอยู่
ถามว่าแม่สวยไหมโอเคอยู่แปลว่าต้องงามล่ะค่ะพี่น้องล่าสุดอยากถ่ายรูปคู่จ้า
ยอมให้สวยหน่อยไม่ได้ลากลากมาถ่ายรูปคู่เลย
หนึ่งสองสามแม่
อืม
เลือกบนหรือล่าง
บนล่าง
จับเอา
ล่างเหมือนเดิมเคยล่างก็ล่างเลยเนาะกอดลูก
นี่ทำไมแม่ไม่เลือกกอดพ่ออ่ะ
กอดพ่อไม่รักลูกไม่รักพ่อเนาะ
แม่บอกว่าแม่จะชอบเลือกข้างล่างอ่ะแม่เลือกอะไรบนหรือล่าง
ข้างล่างข้างล่างเหมือนเดิม
ล่างเหมือนเดิม
พ่อบอกรัก
อะไรนะ
พ่อบอกรัก
บอกมาบอกรักแม่เลยหนึ่งสองสาม
รักแม่เสมอ
อะไรนะ
รักแม่เสมอ
นี่มองหน้ากันหน่อยบอกบอกรักมองหน้าเราบอกรัก
รักแม่เสมอ
นี่คิมิโนโตะดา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 แม่สุดท้ายละ
ไปคะ
เอาดีๆนะดีๆนะ
ล่างเหมือนเดิม
อะไรนะ
ล่างเหมือนเดิม
ล่างเหมือนเดิมอ่ะจับ
อะไรอีกอ่ะ
เปิดโอ้นี่ค่ะสุขสันต์วันแม่นะคะ
เออลูก
นี่ล่ะค่ะพี่น้องของขวัญเล็กๆน้อยๆแม่ปีนี้เด้อค่ะบอกก่อนเลยว่าครอบครัวเรา
วัน
support กันตลอดนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือแม่แต่วันนี้เป็นวันแม่ก็ขอพิเศษหนึ่งวันนะคะพ่อก็เลยถามว่ามื้อนี้บ่มีค่าตัวบ่มีอยู่แหละเนาะแม่ ห้าพัน พ่อห้าร้อยว่าโอเคยังไงห้าร้อยก็ต้องให้แม่อยู่ดี
พ่อบอก
ลูกเจริญเจริญทั้งสองคน
แค่นี้เหรออ๋อแสดงว่าเงินไม่ถึงก็ต้องมากกว่านี้ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย